The Winner is presented by TrueMove H สี่ จี แอล ที อี และ สาม จี ร่วมสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ไทยประกันชีวิต น้ำยาบ้วนปากลิสเตอรีน การแข่งขันระหว่างคู่พี่น้องเสียงหวาน กับลิเกหนุ่มยุคใหม่ หนึ่งทีมจะเข้าใกล้เงิน สิบ ล้านบาทมากขึ้น ส่วนอีกทีมจะต้องกลับบ้านมือเปล่า
แน่นอนแล้วนะครับทั้งคู่ปฏิเสธข้อเสนอนี้แปลว่าต้องมีหนึ่งทีมเข้าสู่รอบต่อไป และอีกหนึ่งทีมต้องกลับบ้านมือเปล่า และ the winner is ก็คือ คุณต้องครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับความมั่นใจของเชอรี่พายครับผม เชอรี่พายครับ
คุณจอยสุภาพันธ์กับคุณหมูอ้วนพลากร
สวัสดีค่ะ สุภาพันธ์เสาดี ชื่อเล่นชื่อจอยค่ะ จอยเข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย เค พี Award สองพันเก้า แล้วก็ สองพันสิบ สอง ปีค่ะ ช่วงปีที่ผ่านมาคุณแม่เพิ่งทราบว่าคุณแม่ไม่สบาย ต้องมาหยุดทำงานทุกสิ่งอย่างเพื่อที่กลับไปดูแลคุณแม่ค่ะ ที่ที่ที่บ้านที่ต่างจังหวัด ทางบ้านเนี่ยก็ก็ยังมีปัญหาขัดสน เพราะมีหนี้ ทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่มีหนี้คนละสิบ สิบล้าน จอยก็อยากจะบอกไปถึงคู่แข่งนะคะ ว่าด้วยประสบการณ์ สิบ ปีของจอยเนี่ย วันนี้คุณแย่แน่ๆ
หมูอ้วนพลากรปั้นบำรุงสุขครับประกอบอาชีพที่บ้านก็คือธุรกิจส่วนตัวครับผมที่บ้านแล้วก็เคยเป็นนักมวยก่อนที่จะมาร้องเพลงแป๊บหนึ่ง ตอนนั้นสองขวบพ่อแม่ก็พาออกไปซื้อของเมื่อก่อนก็จะขายหมูปิ้งขายอะไรอย่างเงี้ยครับที่บ้านกลับมาอีกทีบ้านไฟไหม้ ไหม้หมดเลยไม่เหลืออะไรเลยคือจำความได้อีกทีก็คือ อยู่สลัมแถวมักกะสันแต่ว่าพ่อผมเป็นคนขยันมากเขาสามารถทำอะไรได้ด้วย ตัวของเขาเองในเจเนอเรชันของเขาเองครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งที่ พ่อแม่หามาให้ ถ้าได้สิบล้านบาทนะครับผมก็จะไปใช้หนี้ที่บ้านก่อนแล้วก็อยากจะ เปิดค่ายมวยฟิตเนส หรือไม่ก็โรงเรียนสอนร้องเพลงที่ที่ผมถนัดถ้ามันทำให้ พ่อกับแม่สบายได้ด้วยโดยที่เขาไม่ต้องทำงาน ผมว่านั่นคือสิ่งที่ ดีที่สุดแล้วล่ะต้องได้เงินก้อนนี้ถึงจะทำเท่านั้นเพราะว่าถ้าไม่ได้เงินก้อนนี้ไม่รู้จะทำยังไงครับ เพราะฉะนั้นผมต้องเอาให้ได้
คุณจอยสุภาพันธ์และคุณหมูอ้วนพลากรครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มที่คุณจอยนะครับกับ Saving All My Love เชิญครับ
A few stolen moments is all that we share. You got your family and they need you there. You used to tell me we run away together. Love get to the right to be free. You said be patient, just wait a little longer. But that's just an old fantasy. And no, no other woman is gonna love you more. 'Cause tonight is that night that no feeling no right. So I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love, babe. Yes, I'm saving all my love for you. So I'm saving all my love, babe, for you.
เอาละครับเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะมาที่คุณหมูอ้วนกันบ้างนะครับพร้อมไหมกับมือที่สามเชิญครับ
ก็เธอรู้ดี ว่ามีฉันอยู่ อยู่มาก่อนเขาและเธอคงรู้อยู่เต็มใจ ก็ใครรักเธอ มากมายเท่าไร ให้ตายแทนได้และเธอคงรู้อยู่เต็มอก ยังไม่พอยังเปลี่ยนใจคิดเป็นอื่น ให้เขาไม่ยืนอยู่ในหัวใจ ปล่อยให้มือที่สามเข้ามาแทนเข้ามาแทนที่ฉัน ง่ายได้ ไม่ยอมมองกลับหลัง ย้อนไป ว่าเคยมีใคร กลับมองมือที่สามว่าดี ให้แทนที่ ในหัวใจ ปล่อยคนเคยมั่นหมายเจียนตาย ทำกันได้ลง ปล่อยคนเคยมั่นหมายเจียนตาย ทำกันได้ลง
เยี่ยมมากนะครับ ต่อไปเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการหนึ่งร้อยหนึ่งโหวตบน W นะครับจะเลือกว่าคุณชอบใครมากกว่ากัน เชิญโหวตครับ หนึ่งร้อยหนึ่งคนบน W ทำหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอดูคะแนนครับ โอ้โห โอ้โห คะแนนนี้ ลำบากใจมากนะ เก้าสิบห้าต่อหกนะฮะ เก้าสิบห้าต่อหก เรายังไม่รู้ว่า เก้าสิบห้าต่อหก นี่จะเป็นของใครยังไงบ้างนะครับ แต่บนเวที The Winner Is นะครับ คะแนนอย่างเดียวยังไม่พอนะครับ บนเวทีนี้การจะเป็นผู้ชนะ ต้องมั่นใจด้วย ผมขอดูเงินครับ เงินสด ห้าหมื่น บาทจากไทยประกันชีวิต ถ้าคุณคิดว่าคุณสู้ไม่ได้ คุณมีสิทธิ์ที่จะยอมแพ้ กดปุ่มนี้ ได้เงิน ห้าหมื่น บาทแล้วกลับบ้านแต่คุณต้องรู้นะว่าในการแลกกับโอกาสที่ให้กับคู่แข่งขันของคุณได้เข้าสู่รอบต่อไป คุณหมูอ้วนครับ
ครับผม
คุณคิดว่าคุณชนะการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าครับ
ผมไม่ทราบว่าผมจะชนะได้หรือเปล่า แต่ว่าผมมารายการนี้เพื่อเอาเงินสิบล้านกลับบ้านครับ ไม่ใช่ห้าหมื่นครับผม เสียดายแทนถ้าวันนี้จะต้องกลับบ้านมือเปล่าเพราะผมไปนะครับผม
เออ
ปุ่มกดง่ายๆครับ เบาๆกดเบาๆก็ได้เงินแล้วครับ
คุณจอยครับ
ค่ะ
คำถามเดียวกันเลยครับ
ค่ะ
คุณคิดว่าคุณชนะการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าครับ
ชนะแน่นอนค่ะ เรื่องของเรื่องก็อยากจะบอกคุณหมูอ้วนอยู่อย่างหนึ่งว่า ถึงจะสวยไม่มาก แต่ก็ใช้ท่ายากไปหมดแล้วนะคะเมื่อกี้
เดี๋ยวแล้ว
ก็ไม่มีอะไรจะแนะนำค่ะ ก็แค่เอาตังค์เนี่ย ไปเรียนร้องเพลงเพิ่มแล้วกันนะคะ
โอ้โห โอ้โห โอ้ โอเคนะฮะทั้งคู่มั่นใจมากเลยนะครับแต่ผมจะให้ลองไต่ตรองดูอีกทีนึงเงิน ห้าหมื่น บาทร้องเพลงเดียวได้ ห้าหมื่น บาทกลับบ้านไปก็โอเคนะ ผมจะนับแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาเก็บเงินครับ เอาละครับ คุณลุ้นอยู่ใช่ไหม คุณลุ้นอยู่นะ เชิญด้านหน้าใกล้ๆผมหน่อยนะครับ และ the winner is ก็คือ คุณจอย คุณจอยยินดีด้วยนะครับคุณหมูอ้วนครับคุณแม่มาก มีอะไรจะบอกคุณจอยหน่อยไหม
ก็ยินดีด้วยแล้วกันยินดีด้วยแล้วกันนะครับผมที่สามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้นะครับผมถ้าผมจะแพ้ผมขอแพ้แชมป์แล้วกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากคุณหมูอ้วนครับ
ช่วงหน้า กับผู้เข้าแข่งขันอีกสี่ทีมของรอบแรก สักครู่